เรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเนี่ย ทุกคนคงรับทราบทั่วกันนะคงไม่ใช่รับทราบอย่างเดียว หลายท่านก็ถูกกระทบไปด้วยนะ เพราะเราก็คิดว่า เรื่องของ ปัญหาอุทกภัยเนี่ย ยังไม่จบซะทีเดียวผมว่าทุกคน ยังมีความกังวล อยู่มากว่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเนี่ย จะซ้ำรอยเดิมในปีนี้อีกหรือไม่นะครับ เราเองเราคงไม่ได้มาพูด ผมไม่ใช่พ่อประบูนะฮะ ไม่ได้มาพูด ให้หวาดกลัวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อยากจะเตือนสติทุกคนว่า เราไม่ควรประมาท สิ่งที่หอการค้าไทย พยายามที่จะสื่อสาร ให้กับสมาชิกและประชาชนรับทราบคือว่า เวลาเราอยากรู้อะไรเนี่ยคนไทยเราควรจะแสวงหาความรู้นะ เราไม่ควร ไปลักษณะที่จะปล่อยข่าวลือ นะใครจะเชื่อหมอดูใครจะไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละท่าน แต่ว่าเราพยายามที่จะให้คนไทย แสวงหาความรู้นะและความรู้เนี่ยเราก็คงจะต้องเอาคนที่รู้จริง นะครับและอยู่ใน ความรับผิดชอบอำนาจรับผิดชอบจริงเนี่ยมาพูดนั้น ทางหอการค้าไทยจึงได้ดำรินะครับที่จะจัดเสวนา ที่เราคิดว่าค่อนข้างสำคัญมากก็คือในเรื่องน้ำเราใช้หัวข้อว่า น้ำ มิตรหรือศัตรูกับหนทางสู่ความผาสุกอย่างยั่งยืน จะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ 13 มกราคมนี้นะครับ เวลา บ่ายโมงถึงบ่าย 5 โมงเย็นนะครับ 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ที่โรงแรม Miracle Grand Convention นะครับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ เริ่มต้นเนี่ยประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง เราจะให้ทาง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งเป็น Think Tank เป็นนักวิชาการของเราเนี่ย สรุปถึงสถานการณ์อุทกภัย แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้น จากปีที่แล้วนะให้รับทราบ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงรับทราบตัวเลขก็มีหลายตัวเลขอยู่ นะครับแต่ว่าตัวเลขที่ทางมหาวิทยาลัยหอเนี่ยก็จะรวบรวมเป็นลักษณะบูรณาการ ทั้งความเสียหายที่เป็นทรัพย์สิน แล้วก็ความเสียหายที่เป็นรายได้ ทั้งที่ผ่านมาแล้วและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงจะมีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ นะต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็นพิธีการก็ แน่นอนท่านประธานคุณพงศักดิ์ก็เปิดสัมมนานะครับ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ของเราก็คือว่า เราได้เชิญ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล มาพูดในหัวข้อเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ตามแนวพระราชดำริสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน เหตุผลที่ เชิญดร.สุเมธ ตันติเวชกุลนะฮะท่านจะมาในสองสถานะ สถานะหนึ่งท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ทุกท่านก็คงทราบนะทุกคนรู้จักท่านดี เรามีความเชื่อ ว่าท่านเนี่ยได้ รับทราบ แนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ซึ่งคนไทยทุกคนเนี่ยคงได้ฟังแล้วนะครับในหลายหลายโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทางสื่อมวลชนได้ถ่ายทอด ตอนปี 2538 นะว่าท่านได้ทรงตรัสอะไรไว้ จริงๆมันมีมากกว่านั้น ซึ่งผมได้ขอร้องให้ดร.สุเมธนะช่วยมาถ่ายทอดให้เราทราบว่า นะฮะ ในหลวงของเรานะครับพ่อแห่งแผ่นดินเนี่ยได้สอนอะไรเราไว้ และเราจะอยู่กับน้ำ ได้อย่างไรในการปรับวิถีชีวิตเรา ในอีกสถานะหนึ่ง ดร.สุเมธ ได้รับเชิญจากท่านนายกรัฐมนตรี มาเป็นที่ปรึกษา คณะกรรมการที่เรียกสั้นๆว่ากยน.นะฮะ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ก็แน่นอนฮะท่านอยู่ในที่ประชุม และเหตุผลที่นายกเชิญท่านก็คงชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นบุคคลที่รับทราบทั้งสองด้านทราบถึงแนวพระราชดำริ แล้วก็แผนของการป้องกันน้ำท่วมและการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล มันก็ได้ขอร้องว่าขอให้ท่านได้มาพูดในส่วนนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองหลักใหญ่ๆนะครับ อันที่หนึ่งถ้าพูดในแง่ของอดีตที่ผ่านมาเป็นอดีตที่เจ็บปวดนะครับ ก็ ความเสียหายที่เกิดขึ้นตัวเลขรับทราบกันไปแล้วว่าประมาณ 1.3 ล้านล้าน ซึ่งแบ่งเป็นความเสียหายทางด้านของทรัพย์สินประมาณ 700,000 กว่าล้าน ความเสียหายทางด้านรายได้ทาง GDP ประมาณของปีนี้ที่ผ่านมา 346,000 ล้าน รวมถึงรายได้ความเสียหายทางด้านที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเพราะว่ามันยังผลิตไม่ได้อีก 300,000 กว่าล้าน 600,000 ล้านบวก 700,000 ล้านก็ 1.3 ล้านล้านด้วยกันซึ่งเราประเมินเนี่ยเป็นตัวเลขที่ มากมายมหาศาลนะฮะ แล้วก็ประกันบางคนก็ยังเคลมไม่ได้ นะเรื่องของการชดเชยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีปัญหา ในทางปฏิบัติ อยู่มากเพราะฉะนั้น ถึงแม้มันเป็นอดีตที่เจ็บปวด แต่ในวิกฤตที่คนพูดอยู่เสมอว่าในวิกฤตคือโอกาส โอกาสคืออะไรฮะโอกาสก็คือการเรียนรู้ บทเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรามันผ่านปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆเนี่ย มันก็มักจะเกิดซ้ำอีกแล้วเราก็ต้องเจ็บปวดอย่างนี้อีกเรื่อยๆแต่ถ้าวิกฤตที่เกิดขึ้นและความเจ็บปวดที่เราผ่านพ้นมาเนี่ย จะเป็นบทเรียนที่สอนเราว่า เราไปพลาดตรงไหน นะฮะ คือมันมาแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่มายังไงก็ไม่รู้ แสดงว่า ข้อมูล นะฮะ หรือระบบเตือนภัยล่วงหน้าของเราเนี่ย มันล้มเหลวหรือเปล่านะครับการบริหารจัดการหรือว่าเราไม่รู้เลยเหรือว่า น้ำมันจะมามากมายขนาดนี้ นะครับ แล้วปีนี้เราจะเป็นอย่างนั้นอีกเหรอเราจะไม่รู้อย่างนี้อีกเหรอถ้าไม่รู้อย่างนี้มันก็จะเกิดปัญหานะครับเพราะระบบ ต่างๆที่พูดถึงเนี่ยนะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องของระบบ เตือนภัยล่วงหน้า รวมถึงขณะนี้ในปีนี้เนี่ยก็ได้ถามท่านว่าตอนนี้เราพอรู้แล้ว นะครับว่า น้ำเนี่ยจะมาข้อมูลที่ได้รับทราบจากผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนั้นไปฟังกันนะรายละเอียดนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นผู้รู้แต่ว่าได้รับฟังมาแล้วก็ นอนไม่หลับไปหลายวันเหมือนกันนะแต่ว่าเราคงต้องตั้งหลัก นะว่า ถ้า เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกเนี่ยนะครับ การป้องกันเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับระยะสั้น ใน 4-5 เดือนข้างหน้านี้ รัฐบาลจะทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการ ขุดลอกคูคลองในเรื่องของการให้ข่าวสาร กับประชาชน ที่ถูกต้องนะต้องย้ำเลยว่าถูกต้อง แล้วก็ชัดเจน แล้วก็ทันเวลาด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย รักชีวิตตัวเองรักทรัพย์สินตัวเองอยู่แล้วถ้าทุกคนรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะ ป้องกันนะฮะได้ทันท่วงทีรวมถึงของเรื่องของ ผู้ประกอบการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่ ผมคิดว่าสัมมนาครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้ คนนะไปฟังเพื่อจะได้รับความรู้ในจุดนี้นะครับ แล้วก็อาจจะถามตอบนะครับถามผู้รู้ทั้งหลายที่อยู่ในการสัมมนานะครับ ในช่วงบ่ายหลังจากที่ดร.สุเมธได้พูดแล้วนะครับเราก็จะมีจัดเป็น panelist นะครับในหัวข้อที่เขียนไว้เนี่ยเรื่องน้ำมิตรศัตรูกับหนทางสู่ความยั่งยืนโทษทีฮะ เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับก็คืออาจารย์ เสรีสุภราทิต ซึ่งท่านออก ในสื่อมวลชนหลายช่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างทาง ช่องไทย PBS ท่านก็ออกเป็นประจำนะครับ แต่ว่าท่านก็พูด ไปเรื่อยแต่ครั้งนี้เนี่ยผมขอให้ท่านเนี่ย ได้พูดในสโคปที่อยากให้ความรู้ประชาชนในเรื่องว่า คิดว่าในเรื่องของอุทกภัยเนี่ย มันคงไม่ใช่เป็น ปีหนึ่งมาแล้วจะหายอีก10ปีหรือ20ปีเราคงจะเผชิญอีก เรื่องของ climate change เนี่ย เป็น global issue แล้วนะครับเป็นประเด็นของโลกนะฮะไม่ใช่เป็นประเด็นของประเทศไทย สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะประเทศไทย แต่เปลี่ยนแปลง ทั้งโลกเลยนะครับ บางครั้งเรางงนะฮะน้ำเพิ่งท่วมไปเมื่อจบเมื่อเดือน 11 ผมฉลองปีใหม่อยู่ อยู่ดีพายุมาเอาน้ำท่วมภาคใต้อีกแล้วเอ้าเรานึกว่า 5-6 เดือนค่อยมาลุ้นกัน ภาคใต้โดนอ่วมไปเลย5จังหวัด นะอยู่ดีขับรถกลับมาจากชามมากรุงเทพกลางทางฝนตกอีกนะฮะแล้วก็มันมีอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เนี่ยนะครับในบางประเทศเนี่ยหนาวฉับพลันนะฮะน้ำท่วมเวียดนามฟิลิปปินส์หลายๆที่เนี่ยนะครับเกิดอย่างนี้เนี่ย มันบ่งชี้ให้เราเห็นว่า เรื่องของ climate change หรือสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง ที่เป็น นานๆเกิดขึ้นทีแล้ว นะมันกำลังเกิดขึ้น นะอาจจะเป็นประจำแล้วแล้วมันเป็นอยู่ในเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวัน ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับธุรกิจ สมัยก่อนผู้ประกอบการนี่เราไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้นะครับเวลาน้ำท่วมเราก็คิดแต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีจัดรายการซับน้ำตา นะครับผู้ประกอบการเราก็อยู่ดีเราก็ยังทำมาค้าขายได้เราก็จะได้บริจาคเงินเดี๋ยวช่อง5ช่อง7ช่องนู้นช่องนี้ก็จัดเราก็จะซับน้ำตากันอยู่เรื่อยนี่เป็นครั้งแรกนะที่ต่างจังหวัดต้องมาซับน้ำตาให้กับกรุงเทพไม่เคยคิดมาก่อนว่าตอนนี้ต้องมาซับน้ำตาตัวเองประกอบกับตอนนี้ชาวนาต้องมาซับน้ำตาผู้ประกอบการนะเหตุการณ์อย่างนี้ผมคิดว่าอาจจะเกิดขึ้น อีกเรื่อยๆนะครับ จะเป็นเรื่องของเพราะว่า global warming หรือจะเป็นเรื่องของแกนโลกเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ยเราไม่ใช่นักวิชาการเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีความรู้ตรงนี้ ประกอบกับทางหอการค้าไทยเองนะครับก็จะมีคุณชัดชัยบุญยรัตน์ที่ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องของการแผนการบริหารจัดการน้ำ ระยะยาวก็จะมานำเสนอข้อมูลเรื่องนี้นะครับแล้วก็คุณกอบการ จากโตชิบ้าซึ่งตัวท่านเองก็ โดนกระทบด้วยแต่ว่าผม ได้ขอร้องว่าให้ท่านไม่ได้มาพูดในเรื่องของ โรงงานท่านแต่ว่าพูด ในส่วนของมุมมองของ นักธุรกิจต่างชาติ ว่าเวลานี้จริงๆเนี่ยเขาคิดยังไง คือนักธุรกิจต่างชาติเองบางทีเขาไม่สะดวกที่จะพูดเองนะฮะ เพราะว่าเขาอยู่ต่างแดนแล้วเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะพูดแบบตรงไปตรงมาได้นะด้วยต้องรักษามารยาทของความเป็นแขกที่มาอยู่ในประเทศเรา แต่ว่าบางครั้งเขาก็อยากสะท้อน ความรู้สึกจริงๆว่าเขาคิดยังไง เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศเดียวประเทศเขาก็เกิด แต่ว่าเขาก็มีวิธีการบริหารจัดการของเขานะแล้วมีวิธีการที่จะดูแลประชาชนของเขาให้เกิดความมั่นใจแล้วเขาก็เดินต่อได้ บางครั้งเราอาจจะเรียนรู้จากต่างชาติตรงนี้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่ว่าก็คงจะเป็นการ ตอบคำถามหรือว่าจะเป็นการรับฟังความคิดเห็นนะครับของจากประชาชนหรือจากสื่อมวลชน แล้วก็จากผู้ประกอบการด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับก็ อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะ รบกวนนะครับว่า ถ้าทางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะให้รับทราบนะครับก็ยิ่งไปยิ่งเยอะยิ่งดีครับทุกคนก็จะได้ ได้รับความรู้นะทั่วหน้ากันแล้วก็จะได้นำความรู้นั้นไป ป้องกันดูแลตัวเองได้ครับขอบคุณครับ เชิญและคำถามได้เชิญถ้าความเป็นผมณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลน่าจะเดินถูกทางแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รัฐบาลตั้ง2ชุดหลังขึ้นมาเนี่ยนะผมว่าจะเห็นว่าเสียงที่ ผู้ประกอบการประชาชน รู้สึกบ่นไปบ่นมาเนี่ยจะน้อยลงแล้วนะครับความมั่นใจมันเกิดขึ้นสำคัญที่สุดนี่คือความมั่นใจที่ถามว่าเรื่องของงบประมาณอันนี้เราก็เป็นห่วงนะฮะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาแล้วว่า 310,000 ล้านซึ่งเป็นเงินงบประมาณที่มากมายมหาศาลนะฮะ ถ้าถามว่าภาคเอกชนคิดยังไงเนี่ยหนึ่ง เรา คงเป็นห่วงมากๆว่าทั้งเงินถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยนะฮะเราคงไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่า เราเสียหาย กันทีหนึ่งเราพูดถึง 1.3 ล้านล้าน ถ้าจำเป็นจะต้องลงทุน 350,000 ล้านจริงๆเนี่ยนะครับแต่ว่ารายละเอียดที่ต้องดูให้ชัดเจนเพราะว่าเป็นเงินมหาศาลจริงๆ ประเด็นต่อมาที่เราเป็นห่วงก็คือว่าประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณนะ เมื่อกี้พูดถึงวิกฤตเป็นโอกาสก็อย่างที่ว่าบางท่านก็คิดเป็นโอกาสเหมือนกัน <laughs> ที่สำคัญเนี่ยคือ ผู้บริหารประเทศต้องกล้าฟันธง ประเด็นต่อมาที่ก็จะถามว่าแล้วรัฐบาล ที่บอกว่า น้ำจะไม่ท่วมชั่วกาลประวัติศาสตร์เนี่ยนะ มันยังไงใช่ไหมครับเพราะแค่คำพูดมันคงจะไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ท่วม ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้โยนไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหาของรัฐบาล อย่างเดียวนะไม่เคยคิดอย่างนี้เลย แต่เราคิดว่ามันต้องเริ่มต้นที่รัฐบาล นะคือมันต้องมาทีละระดับหนึ่ง ถ้ารัฐบาลระดับที่หนึ่งมีแผนการป้องกันน้ำทั้งระบบที่เราเห็นได้ นะครับระดับต่อมาคือระดับเมืองเมืองอยุธยาก็เห็นแล้วอ๋อฟลัดเวย์มันไปอย่างนี้ตอนนี้ไอ้ทางเจ้าพระยามีการขุดลอกคูคลองนี้เขาก็ประเมินได้อยุธยาตามเมืองนครสวรรค์สิงห์บุรีอะไรต่างๆตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงกรุงเทพมหานครก็คิดว่าอ๋อน้ำมันจะมาอย่างนี้เขาก็ต้องวางแผนในระดับที่2ได้ถูกไหมครับ ระดับที่3ก็คือพวกโรงงานเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อยู่เดี่ยวนะฮะเขาไปอยู่รวมกันบางคนก็อยู่เป็นนิคมบางคนก็อยู่อย่างแถวสมุทรสาครก็อยู่ในถนนเศรษฐกิจนี่เขารวมกัน เขาก็วางแผนเขาก็รวมกันได้เพราะตอนนี้ทุกคนนะเวลาขอให้เติมเงินกันเพื่อที่จะป้องกันน้ำทุกคนยินดีทำอยู่แล้วเพราะว่ารู้ว่าอยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้เพราะระดับที่3เนี่ย เขาก็วางแผนได้ระดับที่4คือพวกเราคือประชาชนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าโอ้น้ำมันเท่าไหร่จริงๆเนี่ยเวลาผมไปถามนะอย่างประชาชนเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะอยากรู้ว่า น้ำจะท่วมบ้านผมไหมครับ แล้วจะท่วมจะสูงกี่เมตรขอสองข้อ <laughs> คือหนึ่งน้ำมาไม่มา <laughs> นะ ถ้ามาจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรแล้วถ้ามันมาเนี่ยสูงเท่าไหร่ อย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นข้อมูลซึ่ง จะต้องมีองค์กรที่จะต้องมีความรู้จริงๆเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าแนวทางท่านมาถูก แต่เวลาเนี่ยท่านไม่ค่อยมีคือตอนนี้คือท่านต้องทำงานแข่งกับเวลา แล้ว ทุกเรื่องสมมุติว่าไปอยู่กับ 2-3 คนเนี่ย 2-3 คนที่เป็นผู้นำรัฐบาลต้องดูทุกเรื่องเลยนะ เดี๋ยวคูปองพลังงานก็คนเนี้ย เดี๋ยว ชดเชย 5,000 บาทก็คนเนี้ย เดี๋ยวจะซื้อปั๊มก็คนเนี้ยเดี๋ยวมีคมกับคนเนี้ยทุกเรื่องมันผมว่าคนมันไม่ใช่เทวดามันรับไม่ไหวละมันอาจจะต้องมี การเซตอะไรสักอย่างขึ้นมาที่มีมิสเตอร์น้ำอ่ะใช่ไหมฮะเพราะน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นแบบไป come and go แล้วมันไม่ใช่ไปไปมามามันน่าจะเป็นประเด็นที่ถาวรต่อเนื่องเพราะมันน่าจะมี คนคนนี้ซึ่งผมไม่รู้เป็นใครแล้วรัฐบาลก็ต้องควานหาเองนะ แล้วก็ต้องให้ authority เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ report นายกรัฐมนตรี report คนที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้องทำงานแข่งกับเวลาให้ได้ ถ้า เราปล่อยให้การเมือง มาปนกับน้ำ ผมว่าประชาชนเดือดร้อนแน่นะครับ น้ำ เป็นเรื่องของความเดือดร้อนประชาชนแล้วควรจะเอาการเมืองออกไปทั้งหมดนะครับมันควรจะเป็นเรื่องของประเทศชาติทั้งหมด พอถ้ากระทบระบบเศรษฐกิจแล้วมันเดินไม่ได้เนี่ยอย่างเราเห็นง่ายๆเลยนะบางทีเราดูตัวเลขง่ายๆว่า GDP ที่ 4.5% มันวิ่งมาเกือบจะจบปีแล้ว 4.5% อยู่ดีซัดเข้าไป2 เดือนเท่านั้นมันหล่นตุ๊บเหลือ 1.1 อะไรเงี้ยเราเชื่อแนวทางไม่ใช่เชื่อว่าแนวทางที่มาเนี่ยถูกแล้วหมายความว่าหนึ่งการตั้งคณะกรรมการแล้วก็ดึงผู้รู้มาเนี่ยถูกต้อง แนวทางนี้ถูกต้อง แต่ตอนนี้ คือหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าใช้คนเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ฟังแล้วก็ต้องไม่มี political agenda ทั้งหมดนะฮะ การใช้งบประมาณมันจะ 350,000 ล้านหรือมันจะ 200,000 ล้านหรือ 100,000 ล้านผมไม่รู้ ก็คือใช้ให้เกิดประโยชน์ นะให้เต็มที่นะครับแล้วก็ต้องตัดสินใจ ให้เร็ว เพราะ เดือน 5อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วผมไม่ใช่เป็นเทวดานะเดือน 5หน้าฝนมาแล้วนะคือหอการค้าไทยเนี่ยเรามีนโยบายว่า เราไม่ใช่มุ่งแต่เรื่องของค้าขายอย่างเดียวเรื่องเศรษฐกิจเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องออกมา ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของสังคม นะฮะ แล้วเวลาที่เดือดร้อนเนี่ยมันก็ต้องทำตอนนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ออกมานะครับ